เปลี่ยนฝนตกหนักเป็นฝนพรำโดย iSUPER EVOBUDS สาม ถ้าอยากลองหูฟังตัดเสียงรบกวนดีๆ แต่มีงบไม่เกิน พัน นี่คือ สาม เหตุผลทำไมหูฟังรุ่นนี้ถึงน่าสนใจ ข้อแรกคือมันมีลูกเล่นตัดเสียงรบกวนเยอะมาก หลักๆก็ Adaptive เอ เอ็น ซี ตัดเสียงอัตโนมัติตามสภาพแวดล้อม มีโหมด Transparency ได้ยินเสียงรอบตัว เวลาใช้งานนอกบ้านจะได้ยินเสียงรถเสียงแตรอะไรแบบนี้ป้องกันอุบัติเหตุได้ คือมันอาจจะไม่ได้ตัดเสียงเงียบกริบ แต่ว่าก็ลดลงไปได้เยอะ ส่วนคุณภาพเสียงเอาจริงเซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันนะ sub bass กระหึ่มเบสหนัก แต่ว่าไม่บวมเป็นลำโพงงานวัด เสียงนักร้องจะติดโทนอุ่นหน่อย แต่ว่าเสียงสูงก็ยังใสกิ้งนะ แต่ถ้าลองแล้วไม่ถูกใจ iSuper มีแอปปรับ อี คิว เองได้เลย ถ้าเอาไปเล่นเกม เอฟ พี เอส ก็แยกเสียงซ้ายขวาใกล้ไกลค่อนข้างชัด มี game mode delay ต่ำ ถ้าไม่เชื่อรอดูท้ายคลิป เออ แล้วก็รองรับ Game Link อันนี้ด้วยนะ
ส่วนคุณภาพไมค์เสียงก็จะเป็นประมาณนี้เลย ใช้พูดคุยพอรู้เรื่องนะ อาจจะไม่ค่อยชัดมาก
และถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวผมแปะพิกัดเอาไว้ให้ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม มีคำถามอะไร คอมเมนต์ถามเอาไว้ได้